สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฝนมาที่สวนที่รังสิตนะคะ เป็นสวนที่ใหญ่มากนะคะ มีต้นไม้ rare item ไม้ด่างและไม้ประเภทไม้ใบเขียวนะคะ ตอนนี้มีสวนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ที่ฝนเคยมาเลยนะ ครั้งนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าจะมีไม้ด่างอะไร แล้วก็ไม้ rare item ตัวไหนบ้าง จะมีราคาเท่าไหร่หรือว่ามีราคาไหนที่น่าจับจ้องในวันนี้บ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาเลยค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ฝนมาพบคุณเบนนะคะเจ้าของสวนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวยังไงรบกวนคุณเบนแนะนำต้นไม้แล้วก็ราคาแต่ละราคาตอนนี้ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้เป็น เคยดังมากนะคะ เป็นพวก Pink Princess
Pink Princess นะคะ
ใช่ แต่ของเบนเนี่ยจะเหลือแต่ใหญ่ๆแล้ว
ไซส์ใหญ่
เมืองไทยไม่ค่อยนิยมแล้วแต่เมืองนอกยังได้อยู่อะค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เมืองไทยราคาแบบไม่กี่ร้อยบาทแล้ว แต่เมืองนอกเนี่ยก็ยังได้เป็นหลักพัน
ค่ะ แล้วทีเนี้ยคุณเบนซ์มีส่งออกไปต่างประเทศไหมคะ
ใช่
ถ้าเป็นแบบ Pink Princess ตอนนี้ยังมีนะคะ
ยังมีค่ะ ยังได้เรื่อยๆส่วนใหญ่อันนี้เป็นพวกอเมริกา
ประเทศอะไรอะคะตอนนี้ อเมริกานะคะ
ใช่
เขาซื้อขายจากยังไงคะ
หลักๆเลย
Facebook
ใช่ค่ะ Facebook Instagram แล้วก็ บอกต่ออย่างนี้ดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวฝนจะมีเอาเพจแล้วก็ตัว Instagram ของพี่ของคุณเบนซ์นะคะ
ได้
ติดที่ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ
คนไทยไม่ค่อย
ไม่ค่อยนี้แล้วใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยแต่อันเนี้ยคือคนไทยอาจจะมองว่ามันถูกแต่เมืองนอกเนี่ย ยังมี demand อยู่นะคะไอตัว Painted Lady
Paint Lady ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ แล้วก็ Burle Marx เนี่ย บ้านเรานี่คือเหลืออยู่กระถาง300
<laughs>
บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่เมืองนอกเนี่ย
ตอนนี้
ยังได้เป็นพันนะ
อ๋อ ไซส์ไหนบ้างคะ
เนี่ย ยังตัดไม่ทันเลย
โอ้
เนี่ยที่เขาเลือกไว้เนี่ยคือเขาเอาหมดแล้ว
อ๋อ อันนี้คือส่งต่างประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวอันนี้จะไปฟิลิปปินส์ทั้งล็อตเลย
อืม
เอาหมดเล็กใหญ่
ค่ะ
อย่างนี้ก็ ถ้าขายเมืองนอกอย่างขายพวกอเมริกาเนี่ย ก็ยังอยู่ที่2,000เห
กระถางนี้ใช่ไหมคะไซส์นี้
มือนก่อนโควิด
อืม ราคายังดีอยู่
ยังดีอยู่ แต่เมืองไทย 300คือ
ค่ะ 300ใช่
เดี๋ยวนี้เบนก็เลยไม่ค่อยได้ทำเองไงเออเบนเก็บเนี่ยแหละคนขาย
ได้ขายที่ไทยเนาะ
อันนี้จะเป็นพวกหน้าวัว
อืม
อันนี้
ไซส์เล็กเนาะ
ใช่ เออแม่เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเห็นเป็นลูกเบอร์รี่อย่างนี้ใช่ไหม อันเนี้ยต้นเนี้ยคือเป็นทำมือเองหมดเลยนะปลูกเอง
อืมโอ้
เนี่ย ใช้เม็ดอย่างเงี้ย
โอ้เอาเมล็ดมาเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยดึงมาอย่างเงี้ย แล้ว
แล้วก็เพาะ
เบนก็บีบ
ค่ะ
เนี่ยมันจะมีเม็ดเนี้ย
อ๋อ
แล้วเบนก็วางเขาลงไป ค่อยๆทำ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้ละสองต้น
สองต้น อ๋อ
ใช่ค่อย
แล้วใช้เวลาเพาะได้ เวลาเท่าไหร่ถึงจะได้ไซส์นี้คะ
ๆไซส์นี้ประมาณ2 เดือน
2 เดือน
แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆนี่แบบ เนี่ยแค่นี้เองแม่มีแค่นี้
โอ้
ที่ลองทำเพราะว่าอยากรู้ว่ามันจะออกด่างบ้างไหมอะไรเงี้ย
ได้เยอะมากเลยเนาะ ค่ะ
แต่ก็มีนะ
เริ่มเห็นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ หน้าวัวในไทยอันนี้ก็ เมืองไทยคนไทยไม่ค่อยนิยมนะแต่ฝรั่งยังได้อยู่
ส่วนใหญ่
เนี่ยอย่างเงี้ยก็เตรียมออกละ
นี่ใช่ฝนกำลังจะบอกว่า
ใช่ใหญ่
อ๋อนี่ไงคะ
ใช่
เริ่มชัดแล้วนะคะ
ใช่ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ประมาณ6 เดือน
อายุ6 เดือนแล้วนะคะโอ้ยอันนี้สวยนะ
ใช่ ค่อยๆทำ ใครมีอย่าทิ้งลองทำดู
จะทิ้ง สำหรับคนที่อยู่แบบ ในไทยเนาะในไทยหรือยังเป็นธุรกิจทำสวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ามีต้นแม่อยู่ก็ทำแยกไว้เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ว่างๆ <laughs> ใช่ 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 เพราะว่าฝักหนึ่งเนี่ยได้เป็นร้อยๆต้นเลยนะคะเพราะว่าบางในฝักบาง้ทีมันก็จะมี2
โอ
เม็ด 3 เม็ดเม็ดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เม็ด ค่ะ โอเค
อันนี้ก็เป็นพวกยักษ์ที่เรา เลี้ยงเก็บของเราเอง
อันนี้
อันนี้ คือ Golden Dragon นะคะ
โกลเด้นดราก้อน
มันออกจะดูเขียวนะครับแต่ข้างล่างมันด่าง <laughs> เนี่ย
<laughs>
เห็นว่าไม้ด่างมันเอากับเขาไม่ได้
เนาะมันมีโอกาส
มันไม่แน่ไม่นอน
เปลี่ยนได้ตลอดเวลา
ใช่เนี่ยเราก็รอเขาเนี่ย จนเขียวทั้งต้นแล้วแล้วก็มาด่างข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> <chuckles>
อันนี้ก็
อุ้ย
บิ๊กบิล
บิ๊กบิล
โอ้คอมเมนต์ได้มาตั้งแต่
ใบใหญ่มาก
เมืองไทยไม่ฮิตเลย
อืม
เป็นพวกไม้อเมริกาใต้ทั้งหมดตรงเนี้ย
ค่ะ
ใช่
อืม
อันนี้ก็ ลองทำ favorite ไทคอน
ไทยคอนนะของไทยเรานี่แหละ
ตอนนี้
<giggles>
กลับมาเป็นต้องการของตลาดมาก
โอ
แต่
้
ไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยฝรั่งคนที่จะซื้อเนี่ยเขาต้อง อยากได้จริงๆนะเพราะว่าค่าส่งมันราคาสูงอะค่ะ
อ๋อ
มันจะขายไซส์ย่อมง่ายกว่า
ค่ะ
แล้วก็ ตอนนี้ที่ไม้ทิชชู่อะค่ะต้องจองนานอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ มีบางตัวที่แบบทิชชู่ถ้าเกิดดูในเพจของเมนหรือใน IG อะมันจะมีต้นเล็กๆอะ
ค่ะ
ต้นเล็กๆอย่างนั้นอะแบบฝรั่งมี demand ต้องการ
โอ้ชอบมากอืม
สั่งที100 200 300
คือมันส่งง่ายอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณเบน
ใช่ใช่ แต่แบบว่ามันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอย่างนั้นมันก็ขายราคาที่แบบเกือบจะเป็นต้นอย่างนี้แล้วอะ
ราคาก็แรงแล้วใช่ไหมนะตอนนั้น
ใช่อย่างเงี้ยเป็นขายแบบ
อันนี้ต้นเท่าไหร่อะคะ
เป็นขายฝรั่งเนี่ยไซส์เนี้ยประมาณ5,000
อืม
ถ้ามี tag สีชมพูเนี่ยคือเขาเอาแหละ
ค่ะ
บางทีมันก็ไม่ให้นะเพราะว่าดูลายของเบนดิมัน
สวยเนาะจัดมาก
มันลายแบบไม่ต้องลุ้นน่ะ
ค่ะโอ้สวยจริงๆลายทุกต้นเลย
ใช่ของเบนลายชัดทุกต้นใช่ไม่ใช่ลายแบบ ด่างธรรมดาอย่างเงี้ย
ก็คือของคุณเบสเนี่ยคือสายพันธุ์ดีอยู่แล้วแล้วก็คัดเฉพาะตัวที่ลายจัดเพื่อที่จะขายอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ก็ฝรั่งจะรู้ถ้าเกิดต้องการของที่แบบฉันไปตั้งแล้วสวยเลยอ่ะ
ก็ต้องที่นี่เท่านั้น
ทั้งนี้แล้วแบบ หยิบไปแล้วขายได้เลยก็ที่นี่
สุดยอดมากโอเค
<laughs> <laughs> และนี้ก็เคยเป็นตัวที่ แลๆเมืองไทยตอนนั้นแย่งกันซื้อเนาะเป็น
ใช่
Gloriosum เป็น multi-vein แล้วก็ pink back อะไรเงี้ย
อุ้ยฝนชอบมากเลยนะฝนชอบแบบ
เนี่ย
สีใบเขาอะ
เมื่อก่อนตัวเนี้ย คือตัวแพงใช่ป่ะคะตัวถูกจะเป็นตัวนู้น
ค่ะ
กระดูกมันจะไม่เหมือนกันแต่เดี๋ยวพอเดี๋ยวนี้ราคาใกล้ๆกันหมดแล้ว
ราคาใกล้กันแล้ว
สำหรับเมืองไทยนะ
ตอนนี้ถ้าเมืองไทยต้นนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
โอ้ไม่กี่พันบาท
ไม่กี่พันบาทเนาะ
แต่ตอนนั้นซื้อกัน
หลักหมื่นใช่ไหมคะ
3-4 หมื่น
อืม แล้วตอนนี้แบบถ้าขายอะขายที่ประเทศอะไรคะ
ตอนนี้หรอ ก็ยังมีหลายประเทศที่ต้องการ
อืม
เพราะว่าของเขาแบบ คือส่วนมันน่ะมันไม่ได้ขายไม้จิ๋วๆอ่ะเนี่ยมันขายไซส์อย่างเงี้ย
ขายแบบ ใหญ่เลยเนาะ
เออยูเอาไปเลยยูตั้งได้เลย
เอาไปเลยสวยเลยอะ <chuckles>
อันนี้ก็เป็นพวกโซนไม้เขียวอันนี้ทุกต้นที่อยู่ตรงนี้นะคะไม่ใช่ไม้ที่มาจากทิชชู่นะ ไอ้นี่เคยเป็นไม้ดิบ แบบเอาเข้ามาจากอเมริกาใต้แล้วก็
ค่ะ
เอามาพักฟื้นจนเขาแบบอยู่อย่างเงี้ยเป็นปีๆแล้วแล้วแบบ
ก็คือชินกับอากาศที่ประเทศไทยแล้วเรียบร้อยแข็งแรง
ใช่ ใช่ใช่แล้วมันก็ไม่ค่อยจะแบบ ไม่อยากไปสู้กับทิชชู่อ่ะเพราะราคามันไม่ได้
มันจะถูกกว่าอืม
tissue culture อะค่ะ เพราะตอนนี้ไม้เขียว tissue culture เยอะมากแล้วก็ไอตัวเนี้ย
ค่ะ
เมื่อก่อนต้นละแสน200,000 Spiritus Sancti เนี่ย
เนี่ยใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ก็ทิชชู่เต็มเลย เหลือไม่ถึงหมื่น
<chuckles>
ตอนนั้นซื้อก็เป็นแสน
ค่ะ
แล้วตอนนั้นก็มี collector จากต่างชาติที่แบบ
ประมาณปีที่แล้วไหมคะคุณเบนซ์
โหก่อนนี่ค่ะ
ก่อนอีกใช่ไหม
อันนี้ต้นนี้ก่อนโควิดอีก้
โอ
คือเป็นทำกันก่อนโควิด
ค่ะ โอเค
เดี๋ยวขอหน้ากากออกแล้วเหนื่อย
ได้ได้ได้
อันนี้ก็
อีพิ
ยังเป็น
<chuckles>
long time favorite เมื่อก่อนทุกคนก็รู้เนาะใบละหมื่นอ่ะ
ใช่ใบละหมื่นนะคะตอนนี้
เดี๋ยวนี้เหลือใบละพัน
สวยมากเลยนะเนี่ย
แต่แบบ เมืองนอกก็ยังได้อยู่นะ
อืม
ถ้าแบบแนะนำคนที่จะปลูกขายอ่ะฟอร์มเนี้ยคุณเอาเร็วคุณก็ได้ใบละพันแต่ถ้าเกิดคุณให้มันแตกฟอร์มแบบเนี้ย
อืมขึ้นเสา
มันก็จะได้ใบละหมื่นเหมือนเดิม
ขึ้นเสาแบบสวยเลยอ่ะฉีกฉีกแบบสวยเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ อันเนี้ยคือตรงเนี้ยมีคนเอาหมดแล้วนะ
อ๋อนี่คือจองแล้ว
ใช่แล้วมันก็
ต่างชาติหรือไทยคะคุณเบนอ๋อ
ต่างชาติหมดเลย แล้วมันก็เก็บคนไทยมาละแหละ
อ๋อ
เออมันก็แบบเออมีกี่ใบอ่ะพี่เอาหมดพี่เอาหมด
อ
อย่างเงี้ยแล้วมันก็มาทิ้งไว้
ื ม แล้วเราก็มาเลี้ยง
มันก็งอก3ใบมันก็ขายอย่างเงี้ย
โอเค สำหรับไทยเนาะที่แบบสนใจ
แต่แบบ เออคนไทยอ่ะแบบชอบปล่อยกันเร็วๆอ่ะเออมันก็เก็บอ่ะเพราะว่าอย่างเงี้ยมันไม่ทันจริงๆเขาเอาทีแบบ20ใบทั้งแถวอย่างเงี้ย
อืม เร็วๆค่ะ อื
อย่างเงี้ยมีคนมาขอซื้อแล้ว
ม ค่ะ
ที่อังกฤษ
โอ้แต่มันสวยฟอร์มสวยมากเลยอ่ะ
เออแต่เป็นก็ไม่ขาย
<laughs>
ต้องแบบเสน่หาจริงๆมันถึงจะขาย
เนาะ
อันนี้เมื่อก่อนก็ใบละหมื่นนะ
ดู ใช่
แฟนตาซีอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่แฟนตาซี
เบอร์มาร์คแฟนตาซีใช่
แต่ว่าเดี๋ยวมันจะใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะ
ไอ้ต้นใหญ่มันจะปีนเสาอยู่ด้านตรงนู้นนะคะ
อ๋อใช่ฝนเห็นแบบ
เป็นเอาแปะกับเมลาโนใบของเป็นประมาณนี้
นะใช่ใช่ ค่ะสวย
ก็ตอนนั้นเมืองไทยมันเงียบอะ อย่างเงี้ยก็ฟิลิปปินส์เอาหมด
อืมฟิลิปปินส์
แล้วมันก็ไม่อยากขายไม้ใบเดียว เพราะว่าคนซื้อเขาก็เสี่ยง
ใช่
คือตายก็ตายก็เสี่ยงอะไรเงี้ย
ขนส่งไปใช่ไหมอืม
ก็รอให้ยูออกให้มันแห้งอย่างนี้ก่อนนะอะไรเงี้ยแล้วค่อยเอา
ค่อยเอาโอเค ที่นี่ก็เน้นคุณภาพนะคะทุกคนถ้าแบบไม่สวยจริงอ่ะไม่ปล่อยนะ
เนี่ยยังเนี่ยมีเวลาตัดเลย เนี่ย เวนดี้เอมเบ้ต่างชาตินิยมแต่เมืองไทยยังไม่ค่อยใช่
ยังไม่ค่อยอืมค่ะ
แต่ก็มันยังไม่มีเวลาทำ
ถ้าต่างชาติอย่างเงี้ยไซส์อย่างเงี้ยประมาณเท่าไหร่คะคุณบิน
อย่างนี้มันขายประมาณ20,000ถูกมากเลยนะ แต่เขาเนี่ยดูดิเขาแยกกันได้เป็นสิบสิบต้นเลย
20,000 นะ อ๋อใช่มันมีหลายหน่อมาก
เห็นป่ะ มันไม่มีเวลาทำยังไม่มีเวลาไอ้นี่ต้องใจเย็นๆเพราะว่าเขาชอบข้อเขาติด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 กันหมด
ชิดชิดชิดมาก ค่ะ
ตัวนี้ก็เคยเป็นไม้แล เป็นใบ color ค่ะ เมื่อก่อน
ดูดูข้างหลังดูหลังใบดูหลัง
ใบละหมื่นสองหมื่นนะ เดี๋ยวนี้เหลือไม่กี่พันบาท อีนี่ก็ <laughs> มอนกระดูก
<laughs> มอนกระดูก
ใช่ ตอนนี้ก็เหลือใบไม่เท่าไหร่แล้ว แต่แบบว่า มีความต้องการสูงมาก
มันยังไม่เต็มฟอร์มเนาะมันยังฉีกไม่เต็มฟอร์ม
ใช่ไอต้นเต็มฟอร์มอยู่ข้างหลังค่ะ
เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งค่ะ
ใหญ่มาก อันนี้ก็ <laughs> โจปี้พอโจปี้สมัยก่อนเนี่ย
ตัว BI
ไม้ขวดออกมาปุ๊บไอตัวเนี้ยนะคือ drop ไปเลย เมื่อก่อนไซส์นี้คือขายได้เกือบแสนอะ
ตัวอะไรเนี่ย <laughs> มดไหมมดว่ามดยักษ์อ่ะ
ไซส์นี้นะ เออมันก็เลย ปล่อยให้มันใหญ่อย่างเงี้ย
<laughs>
อย่างแบบคนไทยอยากไปลองเลี้ยงเงี้ยเออมันก็5-6 พันมันก็ขายแล้วเพราะว่า
ค่ะใช่ใช่
มันมีเยอะ
อืม
แต่คือต่างชาติเงี้ยมันก็เออขายเงี้ยเออ you เอาไปก็เอาอะไรเงี้ย เมื่อก่อนโอ้โห
กว่าจะได้เนาะเออราคานี่ไม่ใช่แบบถูกๆนะแต่ก่อนอ่ะ
ไม้แรมาก แล้วดูแพทริเซียเป็นสิเป็นไม่ขายเลย
ปีก่อน
พอเขาออกมากันเป็นไม่ขายเลยแต่แบบว่า
คนลงนะ อืม
ไอ้ไม้ขวดก็เลี้ยงกันไปเหอะกว่าจะใหญ่อ่ะก็มีปีสองปีอ่ะกว่าจะใหญ่เท่าเนี้ย
ใช่ค่ะหมายเนื้อเยื่อเนาะกว่าจะแบบโตอ่ะ
กว่าจะใหญ่ อะไรเงี้ย คุณว่าเอามาอนุบาลอีกคนที่อยากเลี้ยงไม้ขวดถูกจริงแต่แบบต้องมีความรู้แล้วก็ ต้องมีวิธีใช่ใช่
เลี้ยงให้เป็นเนาะ
แล้วช่วงนี้อากาศสวิงมากเลยในเมืองไทย
<laughs> วันนี้ฝนตกพรุ่งนี้แดดร้อนจัด
<laughs> เออยังงงเลยเมื่อเช้าตกแรงมากอย่างเงี้ยพวกแอนทูเรียมพวกเนี้ยก็จะแบบ
ค่ะ
ก็ต้องเก็บเขาดีๆอ่ะเขาไม่ชอบ แดดแรงแล้วก็ไม่ชอบชื้นจัดไม่ชอบร้อนจัดชอบเย็นอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่า
ต้องแอนทูเรียมเนี่ยกว่าจะปรับตัวศึกษากันเนี่ยนานแล้วเมื่อก่อนมันมาเป็นไม้ตุ้มรากมาเลย
อื
ส่งออกมาเลยอย่างเงี้ย
ม
ซื้อ10ตาย7รอด 3 ใช่
จากต่างประเทศเนาะที่คนส่งมาแล้ววัสดุของคุณเบนนะคะตอนนี้ใช้ยังไงบ้างคะ
ของเบนซ์ ในโรงหลักๆเนี่ยเบนซ์ก็จะมีแบบเราไม่ใช้ดินเลยอะค่ะเพราะว่า
โอ้ โอ้
เราส่งนอกใช่ไหมคะหลักๆเลยมันจะเป็นมะพร้าว
อ๋อใช่ใช่ ค่ะ
มะพร้าวเนี่ยก็แล้วแต่ไซส์ของต้นไม้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่อืม
ใช่แล้วก็เพอร์ไลท์หินภูเขาไฟอะไรเงี้ยแล้วก็มีถ่านบ้างอะไรเงี้ย
เพอร์ไลท์ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดไม้ชำมากๆเนี่ยไม้ราคาแพงเนี่ยเวลาชำเราจะใช้ sphagnum moss
อย่างเดียวไหมคะ
เพียว
โอเค
นะถ้าตัวแพงอะค่ะแล้วก็เดี๋ยวมีห้องอบ
ค่ะ
แล้วก็มีโรงอบอันนี้ก็
อืม
เคยโคตรแรง <laughs> ใบ
<laughs> ดูดิ
50,000อะ
นี่ดูนะคะทุกคน
เดี๋ยวนี้เหลือไม่กี่พันบาท แต่คนแบบ
ของคูฉลุอินโดไหมคะอันนี้
ไม่ใช่นี่คือโอบิคัวค่ะเมื่อก่อนใบ 50,000
อ๋อ โอ้ใช่ใช่ใช่
โอบิของเบนดูดิเบนปล่อยให้มันใหญ่บึ้มไปเลย
ดูดิ
อันนี้ก็จะมีหลายเบอร์อันนี้ก็จะเป็น ตัวแรงตัวเป็นโอบิอีกตัวหนึ่ง
อืมอืม
โอบิเขาจะมีเสน่ห์เขาคือรูเขาคือมอนสเตล่าชนิดหนึ่ง
รูฉีก ใช่ใช่
เขาจะมีรูแบบนี้ค่ะ เกือบจะกินทั้งใบ
ค่ะ
ยิ่งถ้าเกิดน้องเขาโตใบใหญ่เนี่ยรูเขาก็จะใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ
แต่ใบเขาไม่ขาด
โอเค
เขาก็จะมีเส้นใยของเขาแบบเนี้ยตามใบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะจะมีแบบเกาะกันไว้คล้ายๆใยแมงมุมนะคะ
เหมือนเกาะกันไว้ใช่ใช่ อันนี้ก็เป็นโอบิอีกตัวหนึ่ง
อืม
มันมีหลายเบอร์แต่ของเรามีก็เกือบครบ
ค่ะ
ชอบไงส่วนตัวเป็นชอบ
ชอบ <chuckles>
โอบิเนี่ยเป็นต้นไม้ต้นแรกๆที่หัดขายแล้วขายได้นะแล้วตอนนั้นแบบ
อืม
ซื้อแพงที่สุดในชีวิตต้นไม้ซื้อแพงที่สุดในชีวิตก็คือโอบิคัว
โอบิ อืม
ตอนนั้นรู้สึกซื้อมา2ต้นต้นละ60,000อ่ะ
โอ้โห
เราแบบ
เริ่มเข้ามาขายนี่นานยังคะคุณเบน
ก่อนโควิด
ก่อนโควิดปี 63
ใช่ ใช่ใช่ช่วงนั้นแล้วก็แต่ก่อนหน้านี้เราก็เก็บ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเก็บไปทำอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ
<chuckles>
แล้วแบบว่าพี่ที่เราซื้อต้นไม้เขาอะเขาบอกเฮ้ยเก็บอย่างเดียวไม่ได้นะต้องหัดทำ
ก็ต้องทำจำนวน
หัดทำแล้วก็หัดขายจำได้เลยตอนที่ได้โอบิทมาต้นแรกแล้วคนมาขอซื้อแล้วฉันจะตัดยังไงฉันจะตัดยังไงฉันทำไม่ได้อะไรเงี้ยฉันกลัวไปหมดเลย
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าข้อมันเป็นแบบนี้อะค่ะ
อืม สั้นเนาะ
เนี่ยแล้วมันจะตัดยังไงเขาจะเอาใบเดียวอะเฮ้ยทำไงดี
ค่ะ โอเค
ถือไปหาพี่เขาเขาก็สอน
อื ม
คนทำไม้น่ารักทุกคนนะคะ
เนาะ รู้แล้วก็แบ่งปัน
ใช่แบบ แชร์กันนะพี่เพราะว่ามันแบบ มึงทำคนเดียวไม่ทันหรอก มึงขายคนเดียวไม่ได้แน่นอน
<laughs> โอเคบาย
เนี่ยดูดิอันนี้คือต้นที่เป็นปลดระวางเขาแล้ว
ใช่ไหม
จนเขามีดอกแล้วอะค่ะ
เออ
เนี่ยมันใหญ่ คือต้นเนี้ยขายไปครั้งสุดท้ายคือขายส่งไปญี่ปุ่น ใบใหญ่กว่านี้อีกอะใบเท่าถัง
<laughs> เออ
เขาเลยแบบเฮ้ยสนิทกันเนี่ยไอขอซื้อได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วแบบ จะขายเท่าไหร่วะอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าเออไอขายแบบเมื่อก่อนไอเคยขาย50,000นะอะไรเงี้ยอยู่เอาไหมล่ะอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
มันบอกมันเอา2ใบเลยขอ 2ใบ
โอ้
คือนั่นแหละคือครั้งสุดท้ายที่ขายโอบีได้50,000แต่ใบเท่าถัง
<chuckles> ใบใหญ่มาก
แบบเออสนิทกันเลยยอมตัดใจตัดให้เนี่ย
<chuckles>
มีหลายเบอร์นะคะโอบี
ค่ะ
เนี่ยนี่ก็โอบี
อืม ๆ ๆ
ใช่บางคนแบบอันนี้คือเป็นเปรูอันนี้อโกนิมา ตัวนี้ก็เคยแรงมากเลยนะเสือพันสามส
เสือพาน ใช่ๆ
ี ไอ้นี่ก็ไตคัลเลอร์เป็นปล่อยแล้ว
<chuckles>
เมื่อก่อนต้น 70,000
แต่ก่อนใบหลายหมื่นนะ <chuckles>
นี่ก็เป็น มิลคอนเฟต
อืม
สามสี ก็เคยแรงมากเหมือนกัน
พอเราเลี้ยงไปนานๆสีมันจะเริ่มแบบ
ใช่มันเฟดละ
ค่ะ
แต่มันก็เก็บนะเก็บไว้ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
อันนี้ก็
อุ๊ย
always favorite ทุกคน
<laughs> ทุกคนตอนนี้กำลังแบบฝนก็เก็บนะ <laughs>
ราคาไม่เคยไปไหนเลยไม่เคยลงเลยแล้วมีแต่ขึ้น
ไม่เคยลงเลยเนาะ นะ
มันทำยาก มันทำยากต้นเนี้ยนะเคยมีคนมาขอซื้อตอนแรก350,000อะไรเนี่ย ขายดีป่าวะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ขาย
ค่ะ
แล้วเขาก็แตกลูกออกมา
นี่ตัดเตือนไปแล้ว
ใช่ มันก็บอกว่าอย่าเพิ่งตัดเลยเก็บไว้ก่อนเนี่ย เพราะมันตัดปุ๊บมันต้องยกไปหมดเลยใช่ป่ะแล้วอันนี้มันก็จะเหลือ่แต่ตอกว่านานกว่าจะงอกออกมาแต่เราก็มีลูกออกมาแล้วล่ะ
<laughs> ใช ตัดเตือนยังไงคะคุณเบนซ์
เนี่ยค่ะ เราจะตัดไม่ขาด เห็นไหมคะ เตือนเขาเพื่อให้ เหมือนตัดน้ำเลี้ยง
ค่ะ
ให้มาโตที่รากให้รากให้เยอะ
ค่ะ
แล้วพอมันถึงเวลาช่วงหนึ่งที่แบบฉันพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะค่อยๆกรีดเขาและแยกเขาขึ้นมา
อืม ถึงครั้งแรกถึง 50% ไหมคะที่ตัดเข้าไป
50% ของลำต้น
โอเคของลำต้น
แล้วมันจะมีรากลอยใช่ป่ะคะ
ค่ะ เขาก็จะลาก
เราไม่อยากให้รากตรงเนี้ยมันแห้ง
อ่า
ไม่อยากให้เขาเสีย
ก็ใช้สเปกตรมอส
สแปกน้ำมองโปะเข้าไป
ให้ความชุ่มชื้น
ใช่เพื่อเก็บราก
ค่ะ
รากทุกต้นมีความหมายสำหรับไม้ที่กำลังจะตัด
เพื่อที่จะยกยอดไปเป็นต้นแม่อีกต่อไป
ใช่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  มันก็จะเก็บเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูลูกเขาซึ่งลูกเขาพอตัดมาปุ๊บลงปุ๊บนะ เอา
ทุกคนเอาหมด เอาหมด
เพราะว่า
ไม่พอ
เขาเห็นแม่เนี่ยแม่เขาไม่เคยหลุดเขียว
ค่ะ ด่างทุกใบ
แล้วก็ของเบนมันจะเป็นเห็นไหมมันจะเป็นชมพูอ่ะ
อืม อันนี้คือสแลนกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ของเบนสแลน2ชั้นข้างบน50ข้างล่าง70
โอเค
ตอนแรกมันชั้นเดียวแล้วไม้ไม่ไหว
มันร้อนมากเกินไป
มันร้อนไปใช่
โอเคนะคะ
อันนี้ก็ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบ
Rare item
super rare ยังเป็น long time แบบ
<laughs>
worldwide ที่สุดแล้ว
ก้านส้มด่างนะคะทุกคนมีเยอะมาก
ไม่ได้แบบ
มากถึงมากที่สุด
คือตัวเนี้ย partner เราเขาชอบมาก
หมายถึงที่ไทยหรือว่า
ที่เนี่ยคนทำเนี่ยที่ทำด้วยกันเนี่ยพี่เขาชอบมากชอบแบบ
อ๋อ ค่ะ เป็นการส่วนตัว <laughs>
จะขายกันทีคือแบบ
ตัดสินใจ
ขอร้องเถอะนะอะไรเงี้ยขายเขาหน่อยนะอะไรเงี้ยเพราะว่าคนซื้อก้านส้มของเบนอะขอร้องอะเพราะว่าของเบนอะ
อืม
ขนาดเอาตอไปอะพี่เบนขายแบบเฮ้ยขายแบบผ่านๆแบบว่าอะโละอะไรเงี้ยแต่มันมีใบขึ้นมาแล้วแต่มันนิดเดียวเองนะ
ค่ะ
เบนก็บอกเอ้ยเอาไหม เบนขาย30,000นะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยเอาไปเลี้ยงได้ประมาณเดือนกว่าๆงอกออกมาแบบพี่มันด่างนะบอกกันขอซื้อคืน
งอกมาแล้ว <chuckles> <chuckles>
ให้40,000เลย มันบอกไม่เอา
สวยอ่ะสวยมาก
เขาบอกไม่เอาเนี่ยของมันไม่ค่อยหลุด
ใช่
แล้วดูดีด่างจัดทุกใบ
ทั้งแถบเลยค่ะทุกคนหูแรงมาก
<laughs> ประมาณ 2แถวโต๊ะอะค่ะ
<chuckles> ค่ะทุกคนวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณเบนนะคะที่ให้ความรู้ดีๆต้นไม้สวยๆยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Plant by Fon ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ